สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมช่อง สุนิสาชาแนลนะคะ วันนี้ดิฉันมาพร้อมกับ สายหูฟังนะคะ รีวิวหูฟังเส้นใหม่นะคะ เป็นหูฟัง ของ ยี่ห้อ รีแม็กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้เดี๋ยวดิฉันขออนุญาต พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อค่ะ โอเค <coughs> กลับมาแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะ อยู่ในมือของดิฉันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะว่า จะเป็นอย่างไร นะคะ ขออนุญาต พอดีมันมีชื่อ มีชื่อติดอยู่ข้างหน้านะเดี๋ยว ขออนุญาต ฉีกก่อนนะคะฉีกก่อน เนื่องจากว่า มันมีชื่อนะคะอยู่ข้างหน้านะคะ นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวโอ้ยทำไมต้องหมดฉีกตามด้วยเนี่ย นะคะ สักครู่หนึ่งนะคะทุกคน โอเค นี่นะคะได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวดิฉัน ขออนุญาต เส้นที่แล้วเป็นมะยมนะคะเส้นนี้จะเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ อันนี้เขาอยู่ใน ห่อนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะทุกคนป๊าบ นี่นะคะกุ๊ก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  โอ้ยเป็นกล่องด้วยกล่องสวยหรูเลยนะคะ นี่นะคะเป็นกล่องด้วยค่ะทุกคน โอ้ถ้ากล่องแบบนี้เหมาะเลยนะคะเอาไว้เก็บได้เลยนะเวลาใช้เสร็จนะคะ เป็นกล่องค่ะทุกคนเป็นกล่องนะคะ149 บาทค่ะทุกคน149 บาทนะคะทุกคนค่ะ นะคะตอนนี้ ไอ้ตรงนี้จะเป็นที่ห่อใช่ไหม ป๊าบ นะคะ มัน เขาจะเป็นที่ห่อ ค่ะ แล้วก็ ขออนุญาต
หน้าต่างแจ้ง
ขออนุญาตปิดหน้าจอก่อนนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยที่ดิฉันถืออยู่เนี่ยนะคะ เขาจะเป็นกล่องนะคะ แต่ว่าดิฉันจะแกะยังไงเอ่ย แกะยังไงเอ้านะคะ เขาจะมีชื่อมียี่ห้อด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าดิฉันจะหาทางแกะยังไงเอ่ย อุ๊ย นะคะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วแกะเลยนะคะ ทุกคน เป็นกล่องนะคะทุกคนเป็นกล่องนะคะ อ๋อ เราก็ฉีกกล่องทำไมเนี่ย เอาไปฉีกกล่องทำไมเนี่ยเธอ เอาฉีกตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เอ้ย ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้น เป็นหูฟังยี่ห้อ รีแม็กนะคะ 149 บาท ส่วนค่าส่งเท่าไหร่ก็ไปดูรายละเอียดในกันนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Lazada นะคะ ต้องขอบคุณสำหรับน้องท่านหนึ่งนะคะ ที่ส่งลิงก์มาให้ดิฉันนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากได้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไปให้ นี่ค่ะทุกคน นะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็น เอาเขามีอะไรติดมาแถมมาอีกนะ เดี๋ยว เสกอะไรอะเสกกระดาษ นะคะอ่ะเดี๋ยว ขออนุญาตนะทุกคนขออนุญาต นะคะ ว้าว นี่นะเดี๋ยว เขาก็ไม่มีอะไรแถมอะนะคะนี่ อันนี้เป็นตัว เดี๋ยว ค่อยๆเอาออกก่อนเขาว่าเขาติดไอ้นี่ไว้ โว้ยเอาออกยังไงอะทุกคน อายเอาออกยังไงเอาโห ตรงเนี้ยตรงสายเขาเอาออกได้ค่ะแต่ว่าตรงหูเอาออกไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่ามันติดนะคะเดี๋ยว เฮ้ย นะฮะ อ๋อมันต้องการจากด้านในนี่หูนี่นะคะนี่นะคะโอ้โห หู ว่ายหูสวยด้วยนะทุกคนปาทิโช นะคะ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตใส่ก่อนนะคะ ขออนุญาตปาดเหงื่อก่อนนะ พอดีเหงื่อออกนะ เดี๋ยวมาแกะกันนะคะ หูฟังเนี่ย หูฟังนะคะจะคล้ายๆกับหูซัมซุงนะคะ คือเส้นจะยาวเท่ากัน เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตแกะที่รัดก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บนะคะ ปึ๊บ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณภาพเสียงจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่คือหูฟัง Remax Y นะคะ โอ้ เส้นยาวเหมือนกันค่ะทุกคน ยาวเหมือนกันค่ะ ยาวประมาณกี่เมตรเนี่ย แล้วทำไมไมค์ตัวรับหรือว่าตัวนี้จะอยู่ตรงไหนคะ ขวาหรือซ้ายเอ่ย ดิฉันจะลองเสียบดูนะคะทุกคน เส้นจะเป็นเส้นเล็กค่ะ ไม่ใหญ่เกิน เส้นเล็กค่ะ หนึ่ง สอง สาม ปึก โอ้แน่นปึกเลย ฮัลโหล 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 หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม แล้วดิฉันจะใส่ข้างไหนดีเนี่ย เดี๋ยวจับก่อนนะคะ เดี๋ยวจับก่อน ก่อนนะคะ ตัวไมค์จะต้องอยู่ด้านไหนเอ่ย เดี๋ยวดิฉันจะลอง <coughs> อู้เส้นยาวมากอะ <laughs> เส้นยาวค่ะ ตอนนี้ได้ยิน
14:23 นาที
ว้าย เสียงนะคะ
ปลดล็อกปุ่มหน้าต่างวันพฤหัสปลดล็อก
อุ้ย โอ้โอ้โห นะคะ
ล็อกหน้าจอปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว กลับปุ่ม Audio Lab นัทสุนิสาคำ
โอ้ นี่ เสียงดีมาก
กลับปุ่มหน้าต่างแถบนำทาง การแตะสองครั้งเพื่อหน้าแรก
ถ้าเราฟังในหูเนี่ย
การแตะสอง
เสียงจะทุ้มๆ เสียงจะทุ้มๆนะคะ
กลับปุ่ม หน้าแรก ปุ่มหยุดบันทึกชั่วคราว
เสียงจะทุ้มๆค่ะทุกคนคะ แต่เสียง Talkback เนี่ยจะก็ไม่ทราบนะคะทุกคนคะ รีแม็กนะคะ อะไรนะจำไม่ได้จำชื่อรุ่นไม่ได้นะ เดี๋ยวดิฉันจะแปะลิงก์เอาไว้ได้นะคะ อันนี้สั่งซื้อได้จาก Lazada นะคะได้ยินชัดเลยนี่ตอนนี้ดิฉันไม่ต้องถือไมค์เลยนะ หูฟังเนี่ยยาวมาก แต่ว่าไมค์ของ Smalltalk เนี่ย เนี่ยนะคะ ไมค์ของสมมติหรือว่าตัวรับเนี่ยเขาจะอยู่ตรงซ้ายมือมั้ง มั้งนะคะมั้งมั้งนะคะ เพราะว่าที่ดิฉันใส่ดูอ่ะมันน่าจะเป็นข้างซ้ายนะคะตัวรับจะอยู่ข้างซ้ายเมื่อกี้ก็ลืมถามน้องเขาเหมือนกันนะคะ ว่าอยู่ข้างไหนนะคะเอาล่ะค่ะก็นี่คือการรีวิวหูฟังเส้นใหม่นะคะ ของดิฉันเองนะคะ ที่พัสดุมาถึงเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ เอาละค่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณแล้วก็ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสำหรับวันนี้ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ ที่ Lazada เนาะเดี๋ยวที่ฉันจะวางลิงก์ไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
16,740 ปุ่มหยุดบันทึกชั่วคราว ปุ่ม
โอ้ย แบบนี้ก็ร้องเพลงไงวีซิงสบายสบายเลยสิเนี่ยปั๊บปั๊บ
10,000ปุ่มหยุดบัน
ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ